ก้าวแรกของการเป็นครูผู้ดูแลเด็กของฉันนั้นมันผ่านพ้นมานานแล้ว ทุกๆวันนี้ฉันมีความสุขที่จะสอนเด็กที่นี่พยายามที่จะศึกษาเรียนรู้และมอบสิ่งดีๆให้กับพวกเขาเพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นสามารถเรียนรู้และปรับตัวที่จะอยู่ในสังคมนี้อย่างมีความสุขและเป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไป ลุงสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับครูได้ปันผือมาเงินมาป่านนี้ครับ
อ๋อต่อเช้าไว้ชวนลุงไปเล่นนั่งตะลุงให้เด็กเล่ยินลุงว่างไหมคะ
ต่อเช้าตอนไหนครับ
ค่ะตอนจวงเตียงค่ะ
โอ้ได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 ้ครับป่านนี้นะครับนั่งคนนั่งคนนั่งคน
ได้ค่ะ
นั่งคนนั่งคนอ๋อวันนี้ผมกำลังทำไอ้นี้อยู่
อ๋อค่ะ
ครับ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 
พอดีเลยคุณทิพย์ได้ดูวิธีทำไปด้วย
ครับครับครับ
ลุงกันนันกูทิพย์ข้อตัวกับคนนะพอดีกำแล้วนะ
ครับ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 
อย่าลืมนัดของเรานะต่อเช้าตอนเที่ยงนะคะ
ครับครับวันนี้ครู ถึงนี้ครูมาแล้วผมคว้ารูปนั่งไปที่ไอ้พวกเด็กที่ทุ่นด้วยนะครับนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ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 ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะลุง ค่ะ
โชคดีครับ
ค่ะ เอาค่ะเด็กๆใครเสร็จแล้วมาส่งคุณครูค่ะเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะคะ
อามือรุดแล้ว
เด็กพวกนี้ไซเล่นกันแรงปานนี้พังหมดแล้ว
เด็กๆนี่คือลุงโรจน์นะคะสวัสดีพร้อมกันเร็ว
เออสวัสดีลูกสวัสดีทุกๆคน
ลุงโรจน์จะมาเล่นหนังตะลุงให้เด็กดูนะคะแต่เมื่อตอนเที่ยงเนี่ยหนังตะลุงคุณครูหายไปหนึ่งตัวใครเอาของคุณครูไปหรือเปล่าคะ
คุณครูครับอันนี้ไม่ผือครับคล้ายๆว่ารูปนั่งแต่ละตัวนี้มันจะมีความคลั่งมีความศักดิ์สิทธิ์ถ้าใกล้ขึ้นออกไปเล่นนะ จะโดนจิตโดนใจเราเดือดร้อน รูปนี่ค่อยๆกลับมาเองครับเขาจะค่อยกลับมาเอง
ค่ะ โอ้ค่ะ
อ่ะนักใจเรื่องไหนก็ เราเปรียบที่ได้ความสามัคคี ที่จ้านเคยไอ้หวาจ้านเคยตั้งเคยซ้อนหนังในห้องเรียนเหมือนกันนึกยกขึ้นไปเลยก่อยนึกยีไปเลยก่อย
เรากันจะกี้หนังอยู่กับกี้แต่กูมัน
ก็ข้ออนุญาตเลยลูกก็ข้ออนุญาต
ครูครับผมขอโทษครับผมเอาหนังตะลุงมาคืนครูแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะวันหลังถ้าอยากจะเล่นมาบอกคุณครูก่อนนะคะเอาไปเล่นหนังตะลุงกับเพื่อนๆได้ค่ะ
อ๋อเป็นผือมั้งกับครู
ตัวนั่งค่ะแต่ว่าเด็กเขาขโมยไปเด็กเอามาคืนแล้วค่ะ
อืมเห็นไหมลุงบอกเลยว่าตัวนังนี่มันมีความศักดิ์สิทธิ์มันมีความอาถรรพ์เห็นไหมลุงบอกเลยว่ามันจะกลับมาเอง
ค่ะลุงโรดคะขอบคุณมากนะคะที่ว่ามาเล่นนั่งให้เด็กดูวันนี้นะ
ดีใจเป็นอย่างมากที่ลุงได้ทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อสนองนโยบายพระราชดำรัสของประเทศ พระองค์เคยมีพระราชดำรัสไว้ว่า ชุมชนลักษณะนี้มีคุณค่าทางวัฒนธรรม และจิตใจเป็นประโยชน์ด้านการศึกษาในแง่มุมต่างๆ ปัจจุบัน มีให้เห็นเพียงไม่กี่แห่ง หากไม่ช่วยกันอนุรักษ์ ไว้ก็จะสูญสลายไปอย่างน่าเสียดาย
นี่กี่ปีแล้วนะตั้งแต่ที่ท่านเสด็จมาเปิดที่แห่งนี้ในตอนนั้นฉันยังอายุแค่เพียงสิบเก้าปีเท่านั้นเอง ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้พระองค์ก็ยังทรงงานหนักตลอดเพื่อพัฒนาประเทศนี้เจ้ากว่านักการศึกษาพระองค์นี้เป็นแบบอย่างของนักการศึกษาตลอดชีวิต ฉันจะไม่เหนื่อยและขอเดินตามรอยเท้าท่านช่วยพัฒนาการศึกษาของเด็กๆต่อไป เอาละ พรุ่งนี้ฉันจะสอนอะไรดีนะ